ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ที่ไม่ได้นำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมติดต่อกัน 3 เดือน หรือภายในระยะเวลา 12 เดือน และส่งเงินสมทบมาแล้วไม่ครบ 9 เดือน จะทำให้สิทธิความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แต่สามารถใช้สิทธิต่อไปได้อีก 6 เดือน นับจากวันที่ขาดสิทธิ์ โดยสิทธิที่จะได้รับ 4 กรณีคือ 1. กรณีเจ็บป่วย 2. กรณีคลอดบุตร 3. กรณีทุพพลภาพ 4. กรณีเสียชีวิต เมื่อขาดสิทธิ์แต่ต้องการส่งต่อ ก็สามารถทำเรื่องติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม ภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะสำหรับเงินสะสมชราภาพ ถึงผู้ประกันตนสิ้นสภาพแล้ว ระบบยังคงเก็บเงินสะสมไว้ในระบบ เพื่อการได้รับสิทธิบำเหน็จและบำนาญในอนาคต เมื่ออายุครบ 55 ปี และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนั่นเองค่ะ ไม่ขาดส่ง ไม่ขาดสิทธิ์ ไม่สิ้นสภาพนะคะ